ผู้รู้ ได้กล่าวไว้ว่า เรา จะเห็นคุณค่าของเข็มทิศ ต่อเมื่อชีวิตของเราน่ะหลงทางในกลางป่า จะเห็นคุณค่าของเงาไม้ เมื่อต้องยืนอยู่กลางแดดร้อนระอุ และจะเห็นคุณค่าของธรรมะ เมื่อยามชีวิตเราน่ะ ประสบกับทุกข์เข็ญ วันเวลาที่ผ่านไป แม้จะยาวนานเพียงใด แต่สัจธรรมก็ยังคงอยู่ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ดูเหมือนว่า มีผู้คนมากมายในโลก ที่เพียงรับรู้รับฟัง แต่ก็ไม่ค่อยจะใส่ใจต่อการนำธรรมะไปปฏิบัติ กลับปล่อยชีวิต ที่ควรจะมีคุณค่ามากกว่านี้ ให้สูญสลายไปกับกาลเวลาที่ผ่านไป เมื่อ เราได้รู้อย่างนี้แล้ว จึงไม่ควรประมาทในชีวิต เราควรดำเนินชีวิต อยู่บนเส้นทางของความดี โดยการให้โอกาสแก่ตัวของเราเอง ในการสั่งสมบุญอยู่ตลอดเวลา และก็หมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าไปพบที่พึ่งที่ระลึกภายใน คือพระรัตนตรัยให้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในวินัยปิฎกมหาวรรคว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้อาพาธ ถ้าเธอจะพึงส่งทูตไปในสำนัก ภิกษุทั้งหลายว่า กระผมอาพาธ ขออาราธนาภิกษุทั้งหลายมา กระผมปรารถนาการมาของภิกษุทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ เมื่อเธอไม่ได้ส่งทูตมา ก็พึงไปด้วยสัตตาหกรณียะได้ พึงไปด้วยตั้งใจว่า จักแสวงหาคิลานภัต คิลานุปถากภัต คิลานเภสัช จากถามอาการหรือจากพยาบาล แต่ตั้งกลับภายใน7 วัน พวกเรานั้นได้ทราบแล้วว่า ตลอด ฤดูกาลของการจำพรรษา พระพุทธองค์ทรงห้ามพระภิกษุ เที่ยวจาริกไปในสถานที่ต่างๆตลอดฤดูฝน ยกเว้นเมื่อมีเหตุจำเป็น ที่เรียกว่า สัตตาหกรณียะ จึงจะทรงอนุญาตให้เดินทางในระหว่างพรรษาได้ โดยให้กลับภายใน7 วัน คราวนี้นะ เรามาศึกษารายละเอียด เกี่ยวกับสัตตาหกรณียะกันดูนะจ๊ะ วัตถุประสงค์ก็คือ เมื่อเวลาเห็นพระสงฆ์ท่านเดินทางไกล ในช่วงฤดูฝน อาจไปพักที่วัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลาหลายวัน เราจะได้เข้าใจถูกว่า ท่านมีกรณียกิจ ที่พระบรมศาสดา ทรงอนุญาตให้มาแรมราตรีที่อื่นได้ เมื่อจำเป็น ไม่ใช่ศึกษาเพื่อไปจับผิดท่านนะจ๊ะ แต่หลวงพ่ออยากให้พวกเราน่ะจับเอาแต่สิ่งที่ดีงาม จะได้เป็นทางมาแห่งบุญกุศล ความเป็นมาของสัตตาหกรณียะก็มีอยู่ว่า หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบัญญัติการอยู่จำพรรษาแล้ว มีอุบาสกชาวเมืองโกศลคนหนึ่ง ชื่ออุเทน มีกุศลจิต ศรัทธา ได้สร้างวิหารถวายสงฆ์ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ก็ส่งคนไปนิมนต์ภิกษุสงฆ์ มาพำนักที่วิหารหลังใหม่ เพื่อตนเองจะได้ถวายวิหารทาน และฟังธรรม แต่ภิกษุสงฆ์บอกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบัญญัติไว้ว่า เมื่อเข้าพรรษาแล้ว ภิกษุ ต้องอยู่จำพรรษาตลอด3 เดือน จะเที่ยวไปในที่ต่างๆ ตามความประสงค์เหมือนช่วงก่อนเข้าพรรษานั้นไม่ได้ ขอบาสกอุเทนจงรอก่อนเถิด เมื่อหมดเขตพรรษาแล้ว ภิกษุสงฆ์ก็จะรีบพากันไป แต่ถ้าหากอุบาสกมีภารกิจอื่นที่ต้องรีบทำ และจำเป็นต้องถวายวิหารในเวลานั้น ก็ให้ถวายแก่ภิกษุ ที่ประจำอยู่ในอารามใกล้ๆนั้นเถิด อุบาสกอุเทนทราบข่าวแล้ว ก็ไม่พอใจ ถึงกับกล่าวติเตียนภิกษุสงฆ์ว่า เราน่ะมีจิตศรัทธา บริจาคทรัพย์มากมาย เพื่อหวังจะถวายวิหารทาน แต่ทำไมพระคุณเจ้า จึงไม่มารับวิหารทานของเรา ทั้งที่ เราก็เป็นทายก ผู้ตั้งใจทำหน้าที่ อุปถากทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ภิกษุสงฆ์ได้ยินคำติเตียนนั้นแล้ว ก็พากันไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่า ตถาคต อนุญาตให้ไปได้7 วัน ผู้ที่จะไปได้ ได้แก่ภิกษุ ภิกษุณี สิกขมานา สมณเณร สามเณรี อุบาสก อุบาสิกา แต่เมื่อไปแล้วต้องกลับมาให้ทันภายใน7 วัน สัตตาหกรณียะ ที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาต มีอยู่8อย่างหลักๆด้วยกันคือ 1. เมื่อมีสาธุชนปรารถนา จะบำเพ็ญบุญกุศล และส่งคนมานิมนต์ ในกรณีเช่นนี้เนี่ย ทรงอนุญาตให้ไปได้เฉพาะ ภิกษุ รูปที่เขาส่งคนมานิมนต์ ถ้าไม่ส่งคนมานิมนต์ก็ไม่ทรงอนุญาต 2. เมื่อเพื่อนสหธรรมิกทั้งห้า คือ ภิกษุ ภิกษุณี สิกขมานา สมณเณร สมณเณรี เกิดอาพาธในระหว่างพรรษา จะส่งคนมานิมนต์หรือไม่ก็ตาม ทรงอนุญาตให้ไปช่วยกันดูแล 3. เมื่อเพื่อนสหธรรมิก เกิดความไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ หรือเกิดความเห็นผิด จะได้รับคำเชื้อเชิญให้ไปหา หรือไม่ก็ตาม หากคิดว่า เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่พรหมจรรย์ของสหธรรมิก ก็ทรงอนุญาตให้ไป เพื่อระงับเหตุนั้นๆได้ 4. เมื่อเพื่อนสหธรรมิก เฉพาะที่เป็นภิกษุ ภิกษุณี ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ปรารถนาจะออกจากอาบัติในขั้นใดก็ตาม พระองค์ทรงอนุญาตให้ไปได้ เพราะการอนุเคราะห์เพื่อนพรหมจารีด้วยกัน เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ 5. เมื่อสงฆ์ปรารถนาจะทำสังฆกรรม ลงโทษภิกษุ รูปใดรูปหนึ่ง คือ ตัชนียกรรม นิยสกรรม ปภาชนียกรรม ปฏิสารณียกรรม หรืออุเขปนียกรรม และภิกษุรูปที่จะถูกลงโทษ ต้องการให้ไปเพื่อไกล่เกลี่ย ไม่ให้ต้องปรับโทษ หรือให้โทษเบาลง หรือไปเพื่อแนะนำภิกษุรูปนั้น ให้ปฏิบัติโดยชอบ ตามพระธรรมวินัย หรือเพื่อปลอบใจเป็นต้น ก็ทรงอนุญาตให้ไปได้ 6. เมื่อนางสิกขมานา หรือสามเณร ปรารถนาจะบวช ทรงอนุญาตให้ไปเพื่อช่วยเหลือในการนั้นได้ สิกขมานาก็คือสามเณรี ที่ได้รับการอบรม เป็นเวลา2 ปี แล้วเตรียมตัวบวชเป็นภิกษุณี 7. มารดาบิดาพี่น้อง หรือญาติเจ็บป่วย แม้จะส่งคนมานิมนต์ หรือไม่ก็ตาม เมื่อทราบเรื่องก็สามารถไปเยี่ยมเยียนได้ เป็นการไปให้กำลังใจคนป่วย อีกทั้งเป็นที่พึ่งทางใจ ก่อนที่จะหลับตาลาโลก ประการสุดท้ายคือ เมื่อวิหารชำรุด สามารถเดินทางไปวัดอื่นหรือต่างถิ่น เพื่อหาสิ่งของมาปฏิสังขรณ์ได้ นี่ก็เป็นข้อยกเว้น สำหรับการไปปฏิบัติศาสนกิจ นอกวัด ภายใน7 วัน ในช่วงระหว่างเข้าพรรษานะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าการขาดพรรษา ที่ไม่ต้องอาบัติของภิกษุมีอะไรบ้าง ตามปกติแล้ว ในพระวินัย มีพุทธบัญญัติว่า ภิกษุใด ไม่อยู่จำพรรษา หรือพบวัดที่สามารถอยู่จำพรรษาได้ แต่แกล้งเดินเลยไปเสีย ไม่ยอมอยู่จำพรรษา ภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎ แต่เนื่องจากบางวัดมีเหตุการณ์สุดวิสัย ที่ภิกษุ ไม่สามารถอยู่จำพรรษา จนครบ3 เดือนได้ ทำให้ต้องขาดพรรษาได้เหมือนกัน ก็ทรงอนุญาตไม่ให้ต้องอาบัติ ซึ่งมีอยู่หลายกรณีด้วยกัน ตั้งแต่ว่า เมื่อถูกสัตว์ร้ายรบกวน ถูกโจรปล้น วิหารถูกไฟไหม้ หรือน้ำท่วม เมื่อชาวบ้านถูกโจรปล้นแล้วอพยพหนีไป ทรงอนุญาตให้ไปกับชาวบ้านได้ และหากชาวบ้านแตกกันเป็นสองฝ่าย ทรงอนุญาตให้ไปกับฝ่ายข้างมากได้ หรือถ้าหากฝ่ายข้างมาก ไม่มีศรัทธาเลื่อมใส ก็ทรงอนุญาตให้ไปกับฝ่ายข้างน้อย ที่มีศรัทธาเลื่อมใสได้ เมื่อเกิดปัญหาขาดแคลนอาหาร หรือยารักษาโรค หรือขาดผู้บำรุง ทำให้ได้รับความลำบากในเรื่องปัจจัยสี่ ทรงอนุญาตให้ไปสู่ที่อื่นได้ หรือ หากมีผู้เอาทรัพย์มาล่อ ทรงอนุญาตให้ไปให้พ้นจากที่นั้นได้ นอกจากนี้ก็ยังมีกรณี ที่เมื่อภิกษุสงฆ์ หรือภิกษุณีสงฆ์แตกกัน หรือมีผู้พยายาม ทำให้แตกกัน หรือทำให้แตกกันแล้ว ทรงอนุญาตให้ไปเพื่อช่วย ระงับความไม่สามัคคีนั้นได้ พระพุทธองค์ทรงห้ามจำพรรษา ในที่ที่ไม่สมควร คือไม่ปลอดภัย หรือคับแคบเกินไป เช่นในโพรงไม้ บนกิ่งหรือคาคบไม้ กลางแจ้ง สถานที่ที่ไม่มีที่นอนที่นั่ง ห้ามไม่ให้จำพรรษาในโลงศพเป็นต้น นี่ก็เป็นภาพรวมเกี่ยวกับการอยู่จำพรรษาคร่าวๆ ที่เราควรจะรู้กันเอาไว้บ้างนะจ๊ะ ส่วนรายละเอียดนั้นน่ะ ภิกษุสงฆ์ ท่านมีความเข้าใจ และก็ได้ศึกษากันดีอยู่แล้ว และได้ยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนาน กว่า 2,500 ปี ประเพณีอันดีงามนี้น่ะ ก็ยังคงยึดถือปฏิบัติกัน ต่อมา ตราบกระทั่งถึงทุกวันนี้ การอยู่จำพรรษานั้น เป็นการเปิดโอกาส ให้ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ตลอดจนพุทธบริษัททั้งสี่ ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่ แล้วก็จะได้ แลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เพื่อการประพฤติธรรม ประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งขึ้น จะมีเวลาฝึกทำใจหยุดใจนิ่งมากขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของชีวิต คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง อันเป็นเป้าหมายสูงสุด ของมวลมนุษยชาติ ดังนั้น พรรษานี้ นอกจากภิกษุสงฆ์ท่านจะอยู่จำพรรษาแล้ว พวกเราเองก็ควรจะจำพรรษา ที่ศูนย์กลางกาย ทำพรรษานี้เนี่ย ให้เป็นพรรษาที่พิเศษสุด ที่เราจะทำกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ทำใจหยุดใจนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ให้ได้กันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์